ดาวหนึ่ง เจ็บนะ ดาว ดาว เฮ้ย ดาว มาดิโอเคครับก็วันนี้พี่จะมาสุ่มชุดคู่รักสายดาร์กนะครับก็ชุดก็ประมาณนี้นะครับชุดคู่รักสายดาร์กก็เดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันเลยนะครับดูนะว่าจะหมดกี่เพชรนะครับ โอเคครับเราก็ได้แล้วนะครับเป็นชุดผู้ชายนะ เดี๋ยวเราจะจัดชุดผู้หญิงต่อ อีกนิดเดียวเองอ่ะชุดผู้หญิงอ่ะท่าด้วย ท่าก็เท่นะ จัดดีกว่า ทั้งชายทั้งหญิง เอาดีๆ โอเคครับเราก็หมดไปประมาณ 3,600 เพชรนะครับก็ ค่าก็เท่อยู่นะพี่ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับหมดประมาณนี้2ชุด 3,600 รวมท่าด้วยอู้เอาดีโอเคครับคนดูเดี๋ยวพี่ใส่ชุดใหม่ไป ยิงในแรงให้ดูนะครับว่ามันจะเท่ระเบิดเถิดเทิงหรือเปล่านะครับก็ท่ามันก็มีประมาณนี้นะ ท่าใหม่ด้วยคนดูคิดว่าสวยปะเดี๋ยวเราไปดูในเกมเลยดีกว่านะครับไป โอเคครับคนดูเราก็เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ โอ้ยเจอโหดอีกแล้วว่ะโอ้โหดี เจอตี้งาน อุ้ยฝั่งเราก็โหด มันโปรหรือเปล่า ไม่น่าโปรหรอกมั้งฝั่งเราก็โหด มา ทำไมรู้สึกเล่นไม่เข้ามือเลยวะ โอ้ย เจอโหดว่ะ เฮ้ยไม่ดาวเฮ้ย เฮ้ย ดาวหนึ่ง โอ้โห ดาวแล้วอ่ะ มาคือเราไม่ยอมเจ โอ้ย ผมจังอะ โอ้ดูไอวอลตั้งว่ะ <laughs> พี่อาจจะเล่นมึนๆหน่อยนะคนดูอัดคลิปซะดึกเลย ตอนนี้อัดประมาณ เที่ยงคืนตีหนึ่ง นั่งอัดคลิป ชุดใหม่เข้าก็อัดเลยอ่ะโอ้ยดาวหนึ่ง เพื่อนคานมาเพื่อนมาเว้ยมาเว้ยเราไหวอยู่เว้ย หมดมาว่ะให้คมเลยไปเรื่อยอ่ะไอ้ซิกไปเรื่อย มาว่ะมาว่ะ คนดูคิดว่าชุดเท่ไหมอ่ะถามจริงเลยตามตรงเลยคิดว่าชุดเท่ไหมเอางี้ดีกว่าถ้าเท่บวกหนึ่ง ในคอมเมนต์เม้นเลยว่าเท่ครับพี่ อุ้ยข้างบนหนึ่งยิงไม่ทันอ่ะยิงตัวบนไม่ทันว่ะ เอาตก โอ้โห โอ้โห ช็อตไม่ดีจัดอ่ะ มาตานี้แหละ AK คู่ใจเรามาแล้วโดนแท้ๆโดนแท้ๆแล้ว ดาวหนึ่ง เจ็บนะ ดาว ดาว โอ้มาดิบอกแล้วว่า AK คู่ใจอ่ะยังไงก็คู่กันจัดไปหนึ่งมุกเริ่มมาเริ่มมาเริ่มตึง เจ็บเจ็บเจ็บบนเจ็บมากไม่ตายเฉย วิทำไมเพื่อนดาวกัน ดาวหนึ่ง เฮ้ย ดาว Nope. มาดิโอ้เอาโหดเลยว่ะเฮ้ยโอ้ไอซิกมันเอาโหดว่ะโอ้มันแบกคืนโอ้ทีมโอ้ใครก็ได้หยุดมันทีว่ะไอซิกมันแบกเกินไปแล้วโอ้เอาโหดจริงบอกแล้วได้ AK มาคู่ใจ ยังไงเขาก็คู่กันเหมือนชุดคู่รักสายดาร์กนะครับใครอยากสุ่มก็รีบไปสุ่มนะครับชุดเท่ๆแบบนี้ หมดแค่ 3,600
Nope.
มาเว้ยมาเว้ยมาเว้ยตึงจัด เก่งๆตึงๆอย่างนี้ โอ้วิน100แบกอีกแล้วไอซิกแบกอีกแล้วโอมาว่ะคนดูโอ้10 คิวอะทำได้ไงโอเคครับก็จบคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่ด้วยนะครับก็วันนี้พี่ก็ขอตัวไปแล้วนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับ เจอกันเจอกัน